ไปต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ คุณนันทพรอยากจะสอบถามช่องทางเกี่ยวกับการกู้เงินของคนพิการนะครับ สวัสดีครับ คุณนันทพรครับ
จ้ะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
ครับ
ครับ คุณนันทพรหรือใครเป็นคนพิการครับ
จ้ะ เออ แม่ค่ะ
คุณแม่เหรอ
คุณแม่
จ้ะแม่หนูเป็นคนพิการติดเตียง
แม่อายุเท่าไหร่ แม่อายุเท่าไหร่
อืม
80จ้ะ
80พิการติดเตียงทีนี้ต้องการจะกู้เงินมาทำอะไรครับ
จ้ะ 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 มาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
โอ้
อืม
ไม่ได้
เดี๋ยว มันไม่ได้เหรอคะเพราะเราเป็นคนดูแลแม่อย่างเงี้ย
กู้เงินมาใช้จ่ายในครอบครัวไม่ได้ครับเพราะว่าเขาให้เงิน
อืม
อืม
คนพิการแล้วอ่ะ
อ๋อ
แล้วมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ยังมีเปล่า
อ๋อ มีค่ะแม่มีค่ะ
ได้ 2 ใบแล้วได้คนพิการ
อืม
จ้ะจ้ะ อ๋อ
800แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็ได้อีก200เป็น 1,100แสดงว่าแม่ได้
จ้ะ จ้ะ
1,000 บาท
ใช่
แล้วก็ได้บัตรสวัสดิการอีกรัฐอีก300หรือ 200ล่ะ
ใช่จ้ะ จ้ะเป็น 1,300
นั่นแหละทีนี้อยู่ๆบอกว่าให้เราเลี้ยงแม่แล้วจะไปขอกู้เงินมาซื้อกินในครอบครัวอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
อืม
ยกเว้นว่า
จ้ะจ้ะ
กู้มาประกอบอาชีพเพื่อ
ครับ
อ๋อ
เลี้ยงแม่อย่างนี้ได้ แต่ถ้ากู้เงินมาซื้อข้าวของกินซื้อข้าวสารอาหารอย่างเงี้ยไม่ได้ผิดวัตถุประสงค์
อ๋อได้ จ้ะจ้ะ จ้ะอ๋อ
แล้วเราสุขภาพดีแม่เราอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
หนูก็นึกว่า จ้ะ หนู59จ้ะ
ทำเองเลี้ยงแม่ได้ประกอบอาชีพได้ไหมมีที่ดินไหม
จ้ะ จ้ะ อ๋ออ๋อไม่มีจ้ะ
มีสักงานไหม
ไม่มีที่ดิน
รอบๆบ้านมีไหม
ไม่ อ๋อไม่มีเลย <laughs> ก็อาศัยเขาอยู่ค่ะ
ไม่มีเลย อ๋ออาศัยเขาอยู่และอาศัยอยู่กับใครอะตอนเนี้ย
ก็มีแฟนหนูแล้วก็ลูกแล้วก็พี่แฟนเขาไง
ได้อยู่บ้านเช่าหรือบ้านใคร
บ้านของพี่สาวแฟน
บ้านพี่สาวอาศัยเขาอยู่
จ้ะอาศัยเขาอยู่
ไม่มีที่ดินของตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีจ้ะไม่มีเลย
ลำบากมากไหม
ก็พอไหวอยู่นะคะพอไหว
พอไหว
อยู่
แล้วอยู่อาศัยบ้านพี่สาวพี่สาวก็เป็นลูกแม่สิ
พี่สาวของแฟนหนูอ่ะ พี่สาวของเขาพี่สาวแฟนหนูนะจ้ะ
อ๋อ พี่สาวของแฟน
อืม
อาศัยอยู่บ้านพี่สาวของแฟน จะให้พัฒนา
บ้านจริงหนูอยู่กรุงเทพจ้ะอันนี้หนูมาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วเอาแม่รับมาอยู่ด้วย รับแม่มาอยู่ด้วยน้องสาวของหนูแท้ๆก็คือดูแลพ่อพ่อก็80แล้วก็ตอนนี้ก็เดินไม่ไหวค่ะแต่อยู่กรุงเทพ
เอาอย่างนี้ เอางี้นะคุณเอาอย่างนี้คุณนันทพรนะลูกที่ดูแลแม่เนี่ยเป็นลูกกตัญญูนั้นดีอยู่แล้วนะ
จ้ะจ้ะ
อืม
จ้ะจ้ะ
ทีนี้เนี่ย เราสามารถจะกู้เงินจาก กองทุนของผู้สูงอายุได้คนพิการได้เพื่อจะมาดูแลผู้
ครับ
อ่า
สูงอายุหรือเรากู้เราใช้สิทธิ์ของแม่แม่ในฐานะคนพิการแม่ไปกู้เองไม่ได้ทำเองไม่ได้เราในฐานะจะต้องเลี้ยงแม่ต้องไปกู้เงินทีนี้เราต้องกู้มาประกอบอาชีพครับไม่ใช่
จ้ะ ค่ะ ใช่
กู้มาซื้อข้าวสารงี้ไม่ได้
อ๋อต้องเอามาประกอบอาชีพ
ต้องประกอบอาชีพทีนี้ถามว่าเราประกอบอาชีพอะไร
จ้ะเข้าใจ จ้ะ
ลองดูสิครับถ้าคิดได้วางแผนได้ตั้งใจได้ว่าอยากจะได้เงินมาสัก30,000นะแล้วมาประกอบอาชีพนะต้องดูตรงนี้ก่อนคิดก่อนครับคิดก่อนถ้าคุณคิดผมเชื่อว่าคุณคิดได้
อืม อืม จ้ะ อืม จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
แต่คุณต้องคิดก่อน
จ้ะ จ้ะ
แล้วถ้าคิดได้แล้วโทรไป1300นะเบอร์โทรศัพท์ 1300นะ
อ่า อ่าเนี่ย จ้ะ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 
พัฒนาสังคมจะให้คำแนะนำตรงนี้เพิ่มเติมต่อไปนะ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับ
อ่า ขอบคุณมากค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ